ร้านตำแซ่บ ปราณบุรีครับโอ้คนมุงเยอะมากร้านนี้ฮะสะดุดตาก็เลยจอดถ่ายนะ เพื่อ เพื่อนๆ FC จะได้ชมร้านใหม่ๆบ้างนะครับ เป็นร้านที่อยู่ริมทะเลปราณบุรีนะฮะอยู่ บริเวณจุดท่องเที่ยวนะครับ ที่เขามาจอดรถเที่ยวกันนะฮะที่นี่นะครับ เนี่ยมียำ หลายอย่างเลยนะมียำทะเลนะฮะข้าวโพดมะม่วงเนาะ โอ้โห นี่ครับ ทำกันสองสามคนอยู่ด้านหลังนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ามียำอะไรบ้างเนาะ นี่ครับมีทั้งตำทั้งยำนะฮะร้านนี้นะ เดี๋ยวดูเมนูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีที่กินก็กินถ้าไม่มีที่กินก็ไปกินข้าวต้มก็ได้
มีปูม้านะฮะ หอยแครงโอ้มียำหอยแครงด้วย นี่ทำอยู่ด้านในนู้นนะ
พี่เอาเป็นเส้นมะละกอเนาะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดค่ะเผ็ดนะคะ พริกไม่ต้องใส่เลยแล้วพี่เนาะ ของพี่เขาสองอย่างลงให้แข็ง เอาไข่แดง ของพี่สองปูม้าไข่แข็ง120แล้วก็ยำวันไข่กุ้ง
แต่ไม่ได้หยิบมา ตอนแรกว่าจะหยิบละ
พี่เอาผักไหม
อันนี้เป็นราคายำนะครับ มียำ ส้มตำเนาะ ส้มตำปูม้า40 บาทนะยำมะม่วงปูม้า80ตำไหลบัวตำข้าวโพดนี่ฮะราคาก็อุ้ย ไม่แพงนะติดริมทะเลนะครับ นี่ฮะ50 60อันนี้เป็นตำเกาเหลานี่150 บาทเอง อ๋อเกาเหลาทะเล ตำยำแซ่บนะฮะ ขายทุกวันช่วงเย็นนะครับ
ใช่จ้ะขายทุกวันจ้ะ
อ๋อ ไม่หยุดเลยนะ <laughs>
ส่วนมากหนูจะหยุดวันจันทร์
อ๋ออยู่วันจันทร์ถ้าหยุดนะ
จ้ะถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ค่อยหยุด
ครับ ตำยำแซ่บปราณบุรีนะฮะ ก็ทีมงานประมาณ 4-5 คนช่วยกันทำเนาะ เนี่ยเป็น ข้าวโพดมะม่วงแซลมอนปูม้านะ หอยนางรมนะครับ นี่ จะมีทั้งแบบยำสุกแล้วก็ยำแบบ ยำ แซ่บยำดิบนะ คนเยอะมากครับ
อ้วนพี่เขาเอาจานช้อนด้วยนะ
นี่ยำอะไรได้เยอะจัง
อันนี้ยำวุ้นเส้นรวมมิตรเพิ่มไข่แดงจ้า
อ๋อ
ไม่ใส่ตีนไก่
ยำรวม ยำรวมมิตรไม่ใส่พริกนะ เป็นวุ้นเส้นนะครับ ให้เยอะมากนะ
ยกทะเลอ๋อนี่ของพี่เขายำวุ้นเส้น
ต้องมีบัตรคิวนะฮะ
จ้า
มาดูยำยกทะเลนะครับ
อันนี้ต้องจดไหมคะ จดนะคะพี่ดูเมนูแล้วก็จดให้หนูด้านนี้เลยนะ วันนี้พอดีคนช่วยไม่มา
ยำยกทะเลนะครับ
ยกทะเล
อ๋อแพงที่สุดในร้าน
ใช่ค่ะแพงที่สุดในร้าน150
อ๋อครับ 150 บาท เป็นยกทะเล150 บาทนะครับแพงที่สุดในร้านของเขานะตำยำแซ่บปราณบุรี ใส่ปลาร้าด้วยนี่สูตรปลาร้านะฮะ เดี๋ยวนี้ยำเจ้าไหนเจ้าไหนก็ใส่ปลาร้ากันเนาะ
ขาดปลาร้าไม่ได้ขาดความแซ่บ
อ๋อเหรอ ใช้มะนาวแท้ด้วยนะฮะ
อันนี้พี่เอามะม่วงข้าวโพดไหม ยกทะเลใส่นะ ใช่ใช่ อ้วนอ้วนตัดปูม้าแล้วก็หอยแครงนะยกทะเล
เป็นคล้ายๆถนนคนเดินนะครับแต่ว่าอยู่ริมทะเลนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วของกินแต่ละร้านนี่ราคาไม่แพงเลยนะครับทั้งแถวเลยเนาะ
ใส่จานใส่ถุงจ้า
บริเวณปากน้ำปราณบุรีจังหวัดประจวบครับเลยหัวหินมาไม่ไกลนะฮะ
ข้าวโพดหอยนางรม ข้าวโพดหอยนางรมใส่ถุงใส่จานจ้า
ขอเพิ่มไข่แดง
ได้จ้า
ยกร้านยังเสร็จยังไม่เสร็จ
<laughs> ยังเลยต้องรอคนตัดปู
<laughs> อ๋อเป็นสุกเนาะเป็นประเภทสุก วันนี้เขาบอกผู้ช่วย คนเก่งหายไปใช่ไหม
พอมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วคนช่วยหยิบมาทำงานด้วยไงเลยมาเย็นนะจะต้อง
อ๋อ คนช่วยมาแล้ว ก็มีลูกมือที่เก่งอะเนาะมันถึงจะเร็วว่องไวนะฮะ
โอ้ยมีหมดมาฝั่งนี้ นี่เขาเรียกยำอะไรคะเนี่ย
อันนี้ยกทะเลค่ะ
ยกทะเล
พี่เอายกทะเลด้วยใช่ไหม
ยกทะเลนี่คุ้มนะเพราะมันได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างได้กินหลายอย่าง
ได้กินหลายอย่าง นี่ยังไม่หมดนะเนี่ยนี่เขารออยู่นะเนี่ย
ใช่รอปูม้าก็หอยแครง
อ๋อรอลูกปูม้าหอยแครงอีก เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวไป
150นะคุณล้อเล่นนะทำไมมันถูกอย่างนี้อะ <laughs> อยู่ติดทะเลเนาะก็เลยขายไม่แพงมาก นี่ผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยคนเก่ง
พี่คะแยกน้ำได้ไหม
ได้จ้า
คนหยิบของนะ
แล้วจ่ายตังค์ก่อนหรือเปล่า
ตัดก้าใช่ไหม จ่ายก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวพอถึงคิวหนูจะได้ทำให้เลย
ใช่ใช่
ยกทะเลแยกน้ำใส่น้ำปลาร้าไหม
ใส่น้ำปลาร้าด้วยเนาะ เอ็มคือว่ามันจะไปอยู่น้ำหมา
หอยแครงแกะ เอาวันอ้วนเสียแต่นี้จะแกะมาหอยแครงมานี่นะ คิว20อันนี้ข้าวโพดหอยนางรม แกะ
ครับเสร็จแล้วครับ150ยำยกร้านนะครับ
เมาดูคิวให้พี่หน่อย ดูคิวให้พี่หน่อย พี่บิดแน่นกว่าจ่ายตังค์
จะมีปลากรอบด้วยนะด้านนี้ยำปลากรอบ มีไหลบัวมีข้าวโพดนะ อันนี้จะเป็นเครื่องยำอยู่ด้านนี้นะฮะ เป็นสูตรพริกสดเนาะ พริกสดข้าวโพดมะม่วงนะครับ
พี่เอาข้าวโพดมะม่วงไหม ใส่ถุงใช่ปะใส่จานเลยนะ
เมื่อกี้ถามว่าข้าวโพดอะไรนะ
มะม่วง
ข้าวโพดหรือมะม่วง
ข้าวโพด ยำมะม่วงแซลมอน
นี่จะแกถุงอยู่นี่
นั่นเป็นหอยนางรมนะฮะ
แกนี้รวยหมด ยกไปเลยแยกน้ำ
ต่อไปยกทะเลแยกน้ำ
เท่าไหร่คะ60 บาทจ้า
โอ้ ยำ60 บาทก็มีเนาะ50 60 80นะ
กุ้งสดหอยแครง120จ้า
มีใช้มะม่วงอะไรครับเนี่ย
มะม่วงแก้วขมิ้นจ้ะ
แก้วขมิ้นสีเหลืองเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
กินกับน้ำยำจะอร่อยพอดี
มันไม่เปรี้ยวมากนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะล้างอันนี้ให้ด้วยถ้าเป็นปลาร้าอะไรพวกนี้นะ
ใช่
จะล้างให้ด้วย
หนูก็จะล้างทุกกะละมัง
ทุกกระมังเลย
แล้วก็ ยำมะม่วงแซลมอน
มะม่วงแซลมอน ตัวนี้ปูหายากไหมครับ
ใช่ค่ะปูหายาก
<laughs> ได้ไหมแค่ตัวประมาณ
ได้จะเอาไปแช่
ย่อมๆแบบนี้นะ ปูไซส์ไหนก็ต้องเอานะช่วงนี้
ใช่ค่ะเล็กใหญ่ตอนนี้ต้องเอาหมด
มันเป็นคลื่นมรสุม ต้องเอาหมดเนาะ
แพงยังต้องเอาเลยบางทียำมะม่วงแซลมอนใช่ค่ะใช่
แพงก็ต้องเอาเพื่อให้ลูกค้าได้กิน ต่อเนื่องนะ
แซลมอนใส่น้ำปลาร้าไหมจ้าคิว22จ้าเผ็ด จ้า
ปลาร้าไม่ปลาร้าบอกได้นะครับแม่ค้าจัดให้นะฮะ
จ้า พี่มะม่วงข้าวโพดนะ เอามะม่วงข้าวโพดไหม โอเค ได้เลยจ้าพี่จดดูเมนูแล้วก็จดให้เลยจ้า
จะสั่งไปแล้ว
อะไรนะคะ
จะสั่ง
ก็บวยให้หน่อยนะ
ไม้เท่าไหร่
ได้แล้วลูกค้าไป แล้วก็
เราให้
เดี๋ยวพี่เข้ามาเอา
ได้คนละครึ่งได้
เท่าไหร่ครับแซลมอน
100จ้า
อ๋อแซลมอน ยำแซลมอน 100 บาทนะครับ
พี่ใส่ถุงใส่จานนะ ได้จ้ะ ใส่ถุงแล้วเอาจานก็ได้นะ จ้า
อันนี้ใช้จาน
ได้จ้ะ
เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
ได้จ้ะพี่ เล็บมือนางแซ่บๆเล็บมือนางมะม่วงข้าวโพดหรือกระเจด ลูกค้าไม่ได้เขียนเนาะ ฮะ